ขาตะเลงอยู่หั่นว่านกเป็นหยัง นกเป็นหยัง มันคือเงียบแท้ ซะแท้ๆ มันถือเอาไว้ แต่ว่านกเต้นขึ้นสูงเลย อาจารย์เทพตั๋วเจ้าของอยู่หั่นละ ข้อยก็ว่าฟังว่าดังตับอยู่แผงพะเนียด จังว่าอยู่หั่น เออ ดังตับลงว่าง่าไม้หัก ว่านกบินขึ้น บินลงบินขึ้น ท่านว่า ว่ามันเงียบไปเนาะ โสจูจัดแล้วครับ แต้มที่สองมื้อนี้ครับผม มินมินหนึ่งเนี่ยนี่ อาจารย์เทพไส้ โอ้ งามแท้ว่ะ ขาแดงครึ่งเลย เห็นป่ะ เดี๋ยวเห็นเลย มาแล้วครับ
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว
ขาแดงครึ่งเลย มาแล้วครับ
มาอยู่มันโดด
ได้ยินเสียงบ่ตัวนี้
บ่ได้ยินเสียงเลย
ทูนสองกุก เสียงกลางๆ เข้าร่วมกันอยู่ในป่ามันครับ
บ่ได้ยินเสียงเลยครับ
แต่ว่ามีเจ้าของเพิ่นขับรถเข้ามาอยู่เดี๋ยวนี้ตื่นบ่ว่าหั่น
บ่ตื่นเนาะ
อู้ สลับปีกไหม
ถี่ยิบ
ถี่ยิบเลย บักใหญ่เลย
นกแม่บ่
แม่นบ่
คือนกแม่ใช่หรอ
มานกแม่ก็เอาตัว แต่มันเด่นดีอยู่
บ่แม่นนกแม่ดอก
อ่ะ ปวด
เบิ่งดู จับอันนี้ก่อน
เกี่ยวเขาแล้วปวดก่อน